พระนางสามผิว ราชินีแห่งความงาม พระนางสามผิว ซึ่งเป็นพระธิดาของเจ้าผู้ครองนครล้านช้าง หรือวียงจันทน์ เป็นพระชายาของพระเจ้าฝางอุดมสิน พระนางสามผิวได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสตรีที่มีสิริโฉมงดงามที่สุดในยุคนั้น ความงามของพระองค์ไม่เพียงเลื่องลือไปทั่วแผ่นดินล้านนา แต่ยังเป็นที่กล่าวขานไปไกลถึงดินแดนพม่า ชื่อของพระองค์ สามผิว มาจากลักษณะพิเศษของผิวพรรณที่เปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาในแต่ละวัน ตอนเช้า ผิวของพระองค์ขาวดั่งปุยฝ้าย ตอนบ่ายเปล่งปลั่งเป็นสีแดงดั่งลูกตำลึงสุก และเมื่อถึงยามเย็น พระวรกายของพระองค์จะมีสีชมพูอ่อน ดุจดอกบัวขาบ เมืองฝางในอดีตเป็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งศักดิ์ศรี และการต่อสู้เพื่ออิสรภาพจากการปกครองของกรุงอังวะ หลังจากนั้น พระเจ้าสุทโธธรรมราชา ผู้ครองอังวะ จึงกรีธาทัพมาล้อมเมืองเอาไว้ รบกันอยู่หลายปี เมืองฝางสู้ไม่ได้ ผู้คนล้มตาย เสบียงอาหารร่อยหรอลง ผู้คนอดอยากได้รับความลำบาก พระเจ้าฝางและพระนางสามผิว จึงโทษตัวเองว่าเป็นต้นเหตุให้ชาวเมืองเดือดร้อน จึงตัดสินใจสละชีพ ด้วยการกระโดดลงบ่อน้ำที่มีความลึก ยี่สิบ วา หรือ สี่สิบ กว่าเมตร เพื่อยุติสงคราม จนถึงทุกวันนี้ อนุสาวรีย์แห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ที่ชาวเมืองฝาง และผู้ศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศ เดินทางมากราบไหว้ เพื่อรำลึกถึงสองพระองค์ ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและการเสียสละ